สวัสดีครับปอนนะครับวันนี้มาแบบธีมลูกทุ่งเลย ก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ทำมาตอบคำถามให้สมาชิกที่กด Super Thanks ให้นะครับที่ถามว่า กล้ามเนื้อของเรานะครับจะแข็งแรงตอนไหนนะฮะกล้ามเนื้อเอ็นกระดูกอะไรต่างๆนะครับมันจะแข็งแรงขึ้นตอนไหนใช้เวลาสะสมกี่ปีนะครับตรงนี้อยากจะบอกเอาไว้นะครับว่า มันค่อนข้างจะใช้เวลาแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนเทคนิคการ รักษา ITB นะครับหรือว่า ITB Syndrome ตรงที่มีปัญหาข้างหัวเข่าตรงนี้เวลาเราวิ่งแล้วเรางอหัวเข่าแล้วเราจะเจ็บนะครับก็จะมีท่ากายภาพง่ายๆที่สามารถเอาไปฝึกแล้วก็สามารถสร้างความแข็งแรงไปในตัวได้ด้วยนะครับเพราะว่าเอ่ออย่างนักวิ่งท่านนี้นะครับที่ถามเข้ามาเนี่ยก็บอกว่าเคยมีอาการเจ็บหัวเข่าเจ็บข้อเท้าเจ็บอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเจ็บตัว ITB ตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยเอาตัวนี้เพิ่มคอนเทนต์เข้าไปให้เลยแล้วกันนะครับ เอ่อก่อนที่จะเข้าสู่ท่ายืดเนาะมาตอบคำถามให้ กรณีที่กล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงขึ้นหรือว่ากล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงขึ้นนะครับเราจะต้องมีปัจจัยควบคู่ก็คือเรื่องของโภชนาการ นะฮะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของพลังงานเมื่อเราเอาไปใช้การ ในในในการวิ่งนะครับเราต้องมีการเติมพลังงานที่เหมาะสมเราก็ต้องกินอาหารที่สร้างกล้ามเนื้อก็คือโปรตีนนะครับส่วนหลักพลังงานหลักขาดไม่ได้เลยก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับสำหรับนักวิ่งซึ่งสามารถกินได้จากข้าวจากแป้งอะไรอย่างนี้ทั่วไปได้นะครับแล้วก็พยายามถ้าเกิดต้องการลีนมากๆหน่อยก็ต้องตัดเรื่องของไขมันออกนะครับกล้ามเนื้อก็จะชัดเจนมากขึ้นทีนี้การที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมัน แข็งแรงขึ้นนะพูดง่ายให้มันแบบมีกล้ามมีมัดนะไม่ใช่มีแค่กล้ามนะครับแต่ว่าต้องแข็งแรงและใช้งานได้ด้วยเนี่ย นอกจากวิ่งแล้วเราจะทำให้มันแข็งแรงได้ยังไงนะครับก็ต้องไปสร้างการเวทเทรนนิ่งนะครับในส่วนที่สำคัญโดยเทคนิคการเวทเทรนนิ่งนะครับ สามารถเล่นได้ทุกท่าเลยนะครับเล่นได้ทุกท่าจริงๆสามารถหาในอินเทอร์เน็ตได้ โดยการแบ่งวิธีการเล่นเราจะต้องเล่น session หนักในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหนึ่งวันนะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยต้องมีหนึ่งวันที่เล่น weight ให้มันค่อนข้างที่จะโฟกัสในส่วนส่วนนั้นนะครับโดยแบ่งหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดเอ่อสี่ สี่ สี่เอ่อ สี่ช่วงนะครับก็คือหนึ่งก็คือ upper body การเล่นช่วงบนขึ้นไปตั้งแต่แกนกลางลำตัวขึ้นไปข้างบนนะครับแขนหัวไหล่อะไรที่อยู่ข้างบนเนี่ยคือเล่นหมดไปหาไปหาท่าเล่นมาได้เลยต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ core body ก็คือแกนกลางลำตัวนะครับแล้วก็ ตัว low body ก็คือด้านล่างลงไปนะครับตั้งแต่แกนกลางลำตัวลงไปหาปลายเท้าเลย นะครับเราก็จะเล่นท่าพวกนี้แล้วสุดท้ายเราก็จะเล่น full body คือเล่นทั้งตัวแต่ full body เราไม่จำเป็นที่ต้องเล่นหนักมากเพราะว่า จาก จากที่จะทำให้เราแข็งแรงหรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นอาจจะทำให้บาดเจ็บมากนะครับอาจจะอักเสบได้ถ้าเกิดว่าเราเล่นมากจนเกินไปทีนี้ การที่เราจะเวทเทรนนิ่งเราใช้เวลานานแค่ไหน แต่ละท่าเล่นกี่เซตนะครับ เล่นน้ำหนักเท่าไหร่ เวลาในการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ ยี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับนักวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ ถ้ามีอุปกรณ์เป็นเป็นเป็นแบกน้ำหนักอย่างบาร์เบลดัมเบลนะครับ จะดีมากๆ แต่ถ้าเกิดไม่มีเราก็หาท่าที่เป็น body weight ก็คือใช้ร่างกายของเราเป็นน้ำหนักแทนได้นะครับ ทีนี้ถามว่าเราจะเล่นกี่เซตเล่นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเนี่ย อันดับแรกเราต้องเล่นจากน้ำหนักเบาไปก่อน ถ้าเป็นนักวิ่งที่สามารถวิ่งราวๆ pace หก pace ห้าได้เนี่ยนะครับ น้ำหนักสามารถเล่นได้ที่ ห้า กิโลอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นนะ หมายถึงว่าน้ำหนักเริ่มต้นนะครับ ห้า กิโล ทีนี้นักวิ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราสร้างความแข็งแรงโดยการใช้ความล้านะครับ ใช้ความล้าก็คือเราจะไม่เล่นน้ำหนักมากนะฮะ เราจะไม่เล่นน้ำหนักมาก แต่เราต้องการเล่นให้มันกระชับ เล่นให้มันใช้งาน แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้ออ่อนภายในให้มันเกิดความแข็งแรงนะครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆออกน้ำหนัก แล้วก็เล่นจำนวนเซตมากนะครับตอนแต่แต่ละเซตนะ สมมุติว่าเราเล่นถ้า squat นะ barbell squat แบกบาร์เบลแล้วก็ squat ขาใช่ไหม barbell squat ก็คือสมมติว่าอันนี้เป็นบาร์เบลที่ว่าเราก็จับแล้วก็ย่อ squat ลงนี้ใช่ไหมไอตัว squat barbell เนี่ย ถ้าเราแบกน้ำหนักอยู่ ห้า กิโลหรือว่า สิบ กิโลเนี่ย เราก็จะเล่นกันอยู่ประมาณ แปด ครั้ง สิบ ครั้งหรือ สิบสอง ครั้งต่อ หนึ่ง เซต เราก็จะเล่นกันที่ สาม เซตเป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับผมนะ แนะนำสามเซตเป็นอย่างต่ำแต่ใครที่อยากจะแบบเฮ้ยเล่นเอาแบบ firm เล่นเอาหุ่นเล่นเอาความแข็งแรงสะสมไปเรื่อยๆไม่รีบนะครับ ห้า ครั้งจำนวนเซตเล่นไปเลยสักประมาณ หกเจ็ด เซตก็ได้ เอาจำนวนมารวมกันมันก็เป็น สิบ กว่าครั้งเนี่ยยี่สิบสามสิบ ครั้งเลยนะ ต่อต่อต่อการเล่นครั้งถึงแม้ว่ามีเวลาพักก็ตาม ส่วนเวลาพักเนี่ยเราจะใช้เวลาพักต่อเซตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วินะครับไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะฮะแต่ละท่าที่จะวนในการเล่นนะครับผมจะทำอยู่ประมาณนี้นะครับเอ่อทุกท่าเลย ผมจะตั้งเวลาเซตพักอยู่ประมาณนี้คือไม่เกิน สี่สิบ วิ วันไหนเอามันหน่อยก็พักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิแค่นั้นเองนะครับในการที่จะสร้างความแข็งแรงนะครับ เราจะไม่เล่นจนมีความรู้สึกว่าเราต้องออกแรงดันนะครับออกแรงดันออกแรงฝืน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราออกออกแรงกรณีประมาณนี้มันจะมันจะได้เรื่องของการสร้าง muscle หนักจนเกินไป นักวิ่งต้องการความ lean ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ถ้าอยากจะวิ่งแบบพลิ้วใช้พลังงานนักวิ่งที่วิ่งเร็วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไขมันเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องใช้มัดกล้ามเนื้อเยอะมาก ใช้คาร์โบไฮเดรตใช้ไกลโคเจน ใช้พลังงานในกล้ามเนื้อสูงนะครับคือถ้านักวิ่ง pace สามอ่ะคือถ้าวิ่งประมาณ สามครึ่งหรือ สาม ต้นๆน่ะต่อกิโลเมตรใช้แคลอรี่แค่ สิบ กว่าแคลแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ใช้เยอะเลยยิ่งวิ่งเร็วแคลยิ่งใช้น้อยนะครับดังนั้นไม่จำเป็นที่ต้องมาแบกน้ำหนักแบกอะไรเยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการมัดกล้ามเนื้อใหญ่ใช้ไขมันเป็นพลังงานวิ่งชิวๆไหลๆเรื่อยๆนะครับ เอ่ออาจจะหนึ่งกิโลเมตร ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แคลอย่างเงี้ยต่อกิโลเมตรอย่างเงี้ยนะครับไม่ไม่ต้องรีบ lean ก็ได้นะครับ สร้าง muscle ขึ้นมาแข็งแรงมันก็มี power ออกแรงได้มากนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับก็สามารถช่วยได้ แล้วก็เวลาเราเราเวทเทรนนิ่งเนี่ยเราควรที่จะเสริม นะครับเสริมในสัปดาห์ทุกวันก็ดีนะครับ เบาๆไม่ต้องเล่นเยอะจำนวนเซตไม่ต้องเยอะแล้วก็ไม่ต้องหลากหลายท่าด้วยเอาท่าที่จำเป็นนะครับ เฉพาะแขน นะครับเฉพาะแขนแกนกลางลำตัวแล้วก็ หน้าขาแล้วก็น่องนะครับท่าที่ผมแนะนำก็คือถ้าสมมติเรามีบาร์เบลหรือไม่มีก็ตามนะครับก็คือการยืนอยู่บนพื้นเฉยๆแล้วก็เขย่งปลายเท้านะครับโดยการที่แบบ ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็เขย่งค้างไว้นะครับแล้วก็ลง ยืดค้างไว้แล้วก็ลงนะค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาทีแล้วก็ลงนะฮะแล้วก็มีท่าหลังนะครับก็คืออย่างนี้ ก็ยืนนะครับแล้วก็กลับไป นะครับอ่าถ้าเกิดว่ามีที่สูงแบบพื้นบันไดในการเหยียบอ่ะ เราก็สามารถเหยียบขึ้นไปแล้วเราก็ยกขาขึ้น นะครับแล้วก็ลง ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับท่าง่ายๆพวกนี้นะฮะส่วนอีกท่าหนึ่งที่แนะนำนะอันนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะเลยขวดน้ำหรือไม่มีก็ไม่ต้องมีขวดน้ำก็ได้คือยืนชักแขนเฉยๆนะครับยืนชักแขนเฉยๆก็เป็นการบริหารแหละสร้างความแข็งแรงได้เหมือนกันทีนี้ใช้เวลานานไหมนะ ในการสร้างความแข็งแรง นะครับบอกเลยว่านานแนะนำว่าให้ทำควบคู่กับการวิ่งไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะ คือความแข็งแรงอ่ะมันจะเกิดขึ้นทุกสัปดาห์คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเวลาเราเวทเทรนนิ่งครั้งแรกเราจะรู้สึกเจ็บระบมสัปดาห์ที่สองเราจะเริ่มดีขึ้นพร้อมกับกล้ามเนื้อแล้วก็ เซลล์ เซลล์เม็ดเลือดเซลล์กล้ามเนื้อเส้นใยกล้ามเนื้อใหม่ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการสมานการบาดเจ็บมันจะค่อยๆสะสมขึ้นทีละเล็กทีละน้อยตาเรามองไม่เห็นหรอกแต่เราจะรู้สึกได้ตอนที่ เราวิ่งหรือว่าเรากลับไปเล่นเวทท่าเดิมหรือน้ำหนักเดิมถ้ารู้สึกว่าน้ำหนักเบาขึ้น นะครับหรือว่าเล่นได้เซตจำนวนเซตมากขึ้นหรือพักได้น้อยลงแต่สามารถเล่นต่อเนื่องได้หรือวิ่งแล้วช่วงกิโลเมตรที่สองที่สามง่ายกว่ากิโลเมตร ที่หนึ่งที่สองที่สามในอดีตนั่นแหละแปลว่าคุณกำลังพัฒนาขึ้นดังนั้นค่อยๆสะสมไป ประมาณนี้นะครับสำหรับการเวทเทรนนิ่งหรือการสร้างความแข็งแรงนะทีนี้ เรามาเข้าสู่ช่วงคนที่มีปัญหา ITB หรือว่า N เนี่ย มันเป็นปัญหา N N มันอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ไล่มันจะถึงนี่เป็น N ไขว้พาดมาสำหรับคนที่เกิดอาการนะครับมันจะเป็นอาการประมาณแบบว่า เวลาเราเดินอะ แค่เรางอเข่านะสมมติว่าผมผมเจ็บข้างนี้สมมติว่าผมเจ็บข้างนี้ เวลาเดินเนี่ยเรางอเข่าแค่เนี้ย บอกเลยว่าเจ็บมากจนแบบอยากจะยกยกสะโพกแล้วก็วาง ยกสะโพกแล้วก็วางอย่างเงี้ยคือมันเจ็บไง แล้วก็เวลาเรางอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมันฝืดมีเสียงขึ้นในหูด้วยแบบลั่นป๊อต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 เลย ใช่ปะเวลาคลายออกก็เออรู้สึกดีแต่ตอนงอเข้าเจ็บบางคนเนี่ยงอออกเจ็บงอเข้าไม่เจ็บนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอามือเนี่ย จับเส้นแถวนี้เราจะรู้สึกว่ามันมีเส้นเอ็นเส้นหนึ่งอยู่ประมาณแถวนี้แล้วมันจะมันจะขัดกับ กระดูกอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับสะบ้า นะครับเนี่ยจะวิ่งปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดอยู่ตรงนี้ดังนั้นใครที่มีอาการพวกนี้นะครับ ปัญหามันเกิดจากฟอร์มวิ่งนะเดี๋ยวดูปัญหาก่อนปัญหาก็คือหนึ่ง วิ่งแล้วลงส้น วิ่งลงส้น แล้วมันก็กระแทกน้ำหนักกระแทกลง แล้วก็ดันวิ่ง เด้งตัวขึ้นข้างบนด้วย นะครับสมมุติว่าผมทำให้เป็นท่าดิวนะ เนี่ยกระแทกลงเงี้ยกระแทกลงเงี้ยเวลาคุณวิ่งเนี่ย ปกติเวลาเราวิ่งเนี่ยเราควรที่จะลีนไปข้างหน้า เห็นตัวไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับแล้วก็ยกขาวางด้วย mid foot หรือ forefoot นะครับวางเห็นไหม นะครับอ่ะถ้าเห็นในเท้านะเวลาเราวางเราควรที่จะวางลงนี้ ไม่ควรลงอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ ควรลงเต็มเท้าหรือ forefoot แบบนี้ นะครับอย่าลงกระแทกส้นแบบนี้ หรืออย่างนี้ มันจะโดนตรงนี้ และโดยเฉพาะคนที่วิ่งกลิ้งเท้านะ อย่างข้างลง โดยลงแบบส้นด้วย ก็ยิ่งโดน นะครับดังนั้น ถ้ามีอาการแล้วนะครับ แก้ปัญหายังไง ที่ไม่ต้องกินยา ถ้าเกิดใครมีอาการนะครับ รักษาตั้งแต่ต้นๆจะได้ไม่ต้องไปหาหมอ เพราะว่ามันจะยังไม่หนักมากใครที่มีปัญหา ไอ ที บี แล้วเกิดอาการเหล่านี้ที่พูดมาเมื่อกี้ ควรลดโปรแกรมหนักลงไปแก้ฟอร์มวิ่งนะครับหนึ่งต้องกลับไปแก้ฟอร์มวิ่งไม่งั้นจะกลับมาเป็นอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอาการอยู่ก็ลองใช้ท่านี้นะครับ ในการ รักษาไปในตัว ถ้าเกิดไปหาหมอกินยาก็ควบคู่กันไปแต่นี่เป็นท่าบริหารง่ายๆนะ ก็จะมี single squat นะครับ single leg squat ขาข้างที่เจ็บนะครับยืนอยู่ ยืนอยู่นะ แล้วก็ยกเท้าข้างนี้ขึ้นนะครับ มือจับเอวไว้ แล้วก็ค่อยๆงอขาทีละนิดนะครับทีละนิด ช้าๆอย่างนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ค้างไว้ เอาแค่รู้สึกว่าเอาแค่รู้สึกว่ามันถึงตรงเส้นที่มันเจ็บแล้วนะครับแค่นิดนึงเจ็บปุ๊บให้ค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งกดลงไปนะถ้าสมมติว่าผมงอประมาณนี้แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเท่านี้เจ็บแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะ ยกขึ้นงอโอ้รู้สึกว่าเจ็บแล้วค้างไว้ก่อน ใจเย็นๆนะครับหายใจเข้าลึก หนึ่งสองสามงอลงไปอีกนิดนึงหนึ่งสองสามปุ๊บยกขึ้น พักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทำอีกนะครับท่าเมื่อกี้เลยก็ทำอีก ค้างไว้โอ้รู้สึกเจ็บตรงนี้นะฮะ งอลงไปอีก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกแล้วก็ กลับมานะครับ นี่คือหนึ่งท่าก็ทำกี่เซตเอาให้ได้สักห้า ห้าถึงสิบอะนะครับห้าถึงสิบแล้วก็ระหว่างพักเซตก็ ทำไปสักห้าห้าเซตแล้วก็ลองมาคลึงนวดทายาด้วยทายาด้วย นะครับนวดอย่านวดแรงนะครับนวดให้ยามันซึมเฉยแล้วก็ทำต่ออีกห้าเซตก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าทีนี้ก็มีอีกท่าหนึ่งเหมือนกันเลยแต่ว่าทำในที่สูงก็คือหาต้องหาที่สูงพื้นสูงๆนะครับในการเหยียบสมมุติว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่สูงนะ เดี๋ยวตัวอย่าง นี่นี่ กระป๋อง อ่ะสมมติว่าวางอย่างนี้ นะครับนี่ นะเท้าข้างนี้อยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็งอตัวลงให้ส้นเท้าเนี่ย วางที่พื้นอย่างนี้ค้างไว้นะครับ หาอะไรจับไว้ก็ได้นิดนึง ค้างไว้หนึ่งสองสาม ยกขึ้นเหยียดให้ตรง นะครับลง หนึ่งสองสามขึ้น นะครับ เป็นต้น ทีนี้ อีกท่าก็คือสควอตนะครับสควอตก็ง่ายๆเลยคือไม่บางคนมันพลาดมากไง คือก็ทำทั้งสควอตธรรมดาคืออยู่ข้างหน้านะครับ นี่งอแค่นี้ลง นะครับสควอตแค่นี้ไม่ต้องกดลงไปถึงขนาดนี้นะครับ <laughs> เอาแค่นี้ก็พอ ขึ้นนะครับ อย่างนี้แล้วก็ขึ้น แล้วก็ sumo squat ได้เหมือนกันนะครับ นี่ลงแล้วก็ขึ้น นะครับนี่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นการเป็น mobility การเคลื่อนไหวที่ดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะก็คืองอเข่าข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ อ่ะงอเข่าข้างล่างเล็กน้อยนะ ปลายเท้าอีกข้างหนึ่งที่เจ็บเนี่ยให้วางตำแหน่งใกล้ๆกันกับส้นเท้านะครับ นี่แบบนี้แล้วก็งองออย่างนี้นะครับแตะไปข้างหน้า นะครับกลับมาแตะที่เดิม แตะไปด้านข้างนะครับแตะที่เดิมแตะไปด้านหลัง แตะที่เดิม นะครับทำอยู่แบบนี้ นี้ นะครับ กลับมา ปึ๊บกลับมา กลับมานะครับนี่ นะแล้วก็ท่าสุดท้าย ก็คือหลังนี่แหละ นะครับข้างที่เจ็บเนี่ย มาข้างหน้าอย่างนี้เห็นว่าเจ็บอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ข้างที่เจ็บขึ้นอย่างนี้ นะครับให้ตั้งไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยงอเนี่ยยังไม่รู้สึกเจ็บ เท่านี้ยังไม่รู้สึกเจ็บแต่พอเราเริ่มกดลงไปนะครับ เอ็นอยู่ประมาณนี้มันจะเริ่มลั่นแล้วนะครับค่อยๆกดลง ค้างไว้ แล้วก็ยกขึ้น ออกแรงขาข้างนี้นะครับข้างนี้ปล่อยสบายๆเลย นะครับ ยกขึ้น นะแล้วก็สลับกันข้างนี้มาอยู่ด้านหลัง นะครับกดลง แล้วก็ขึ้น กดลง แล้วก็ขึ้น ประมาณนี้เป็น mobility การเคลื่อนไหวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับใครที่ อยาก ให้ช่วยตอบคำถามประมาณนี้นะครับสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมาตอบให้นะครับไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Super Thanks ให้นะฮะแล้วก็ถามคำถามดีๆแบบนี้มาจะได้ทำคลิปที่มีประโยชน์นำเสนอนักวิ่งทุกคนนะครับ ความแข็งแรงใช้เวลารีบร้อนไม่ได้นะครับใจเย็นๆนะครับ <laughs> ส่วนการบาดเจ็บก็ต้องรีบรักษานะครับอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังไม่งั้นเดี๋ยวอักเสบมา ลำบากนะครับ โอเค สำหรับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รอติดตามแล้วกัน ใครอยากจะสนับสนุนเหมือนเดิม Subscribe แชร์ ไลค์ แล้วก็ใครอยากเลี้ยงเจลกาแฟก็กด Super Thanks ใน YouTube ได้เหมือนกันรวมไปถึง Facebook ตอนนี้ของผมเห็นว่ามันส่งดาวได้ด้วยแล้ว ก็ส่งมาได้เหมือนกันได้หมดนะครับ ขอบคุณทุกน้ำใจนะครับเล็กๆน้อยๆขอให้ทุกคนวิ่งอย่างมีความสุขครับเจอกันครับสวัสดีครับ